ค่ะสำหรับกิจกรรมเสริมทักษะในหน่วยที่ เก้า เป็นการบันทึกข้อมูลการบัญชีของระบบลูกหนี้นะคะ รายการที่เราจะคีย์กันมีอยู่ สอง รายการค่ะ คือเป็นรายการของวันที่ ยี่สิบสอง ธันวานะคะ แล้วก็วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาค่ะ วันที่ ยี่สิบสอง ออกใบวางบิลนะคะ ข้อมูลก็คือ เลขที่ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง วางบิลบริษัทบมจ.สยามเทคนะคะ เอกสารที่เราดึงมาวางบิลก็คือ เอส ไอ ศูนย์ศูนย์หนึ่งทับศูนย์สอง นะคะ วางบิลลูกค้าแล้วก็นัดชำระกันวันที่ ยี่สิบห้า ธันวานะคะ ต่อมาวันที่ ยี่สิบห้า ธันวานะคะ ก็ทำการรับชำระหนี้ค่ะ จากบมจ.สยามเทคทั้งจำนวนนะคะ ตามใบวางบิล แล้วก็โดยเขาเนี่ยโอนเข้าบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ให้กับเรานะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาทำทั้งสองรายการนี้เลยนะคะ ในระบบลูกหนี้ค่ะ ไปที่ตัวโปรแกรมนะคะ Entry Transaction ด้านล่าง เราไปที่ระบบลูกหนี้ค่ะ เอ อาร์ นะคะ จัดทำใบวางบิลค่ะ กดโอเคเข้าไป นะคะ เอฟ สาม เพื่อเพิ่มรายการนะคะ เอฟ สาม เลขที่ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ค่ะ ใส่เข้าไป ไปวันที่เลยนะคะ ยี่สิบสอง ธันวาค่ะ Enter ลงมาด้านล่าง ลูกค้ากดจุดค้นหาค่ะ ก็คือสยามเทคเลือกมาเลยนะคะ สยามเทค Enter ลงมาด้านล่าง ใบวางบิล วางบิลวันที่ ยี่สิบสอง ถูกแล้ว แล้วนัดชำระเปลี่ยนเป็นวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ ตรงนี้ ลงมาด้านล่างค่ะ มาดึง invoice ที่เราวางบิลนะคะ กดจุดค้นหาค่ะ Enter ติ๊กเลือกทั้งสองรายการนะคะ ติ๊กเลือกทั้งสองรายการ แล้วก็กดเลือกค่ะ เห็นไหมคะ รายการใน invoice ก็จะมาค่ะ ทั้งสองรายการเลยนะคะ ก็จะมี ยอดสุทธินะคะ ในการวางบิลลูกค้ารายนี้ เจ็ดหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบห้า บาทค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เอฟ สิบ ได้เลยค่ะ ไม่พิมพ์นะคะ no ค่ะ Escape ออกนะคะ yes เห็นไหมคะ เรามีใบวางบิลเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนั้นอาจารย์จะพาพวกหนูทำการรับชำระหนี้ค่ะ ก็มาที่ เอ อาร์ เหมือนเดิมค่ะ เลือกรายการที่สอง รับชำระหนี้นะคะ ตามโจทย์วันที่ ยี่สิบห้า ธันวา รับชำระหนี้ กดโอเคเข้าไปค่ะ นะคะ เอฟ สาม ค่ะ เพิ่ม นะคะ จากนั้นก็ไม่ต้องใส่นะ เลขอ้างอิงกับเลขที่ให้โปรแกรมรันเลยนะคะ วันที่ที่เรารับชำระหนี้ค่ะ ยี่สิบห้า ธันวานะคะ ลูกค้ากดจุด enter แล้วก็เลือกสยามเทคมาเลยนะคะ แล้วก็ yes เลยค่ะ มาด้านล่างเนี่ย ตรงเนี้ยพวกเราต้องค้นใบวางบิลนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าตามใบวางบิลแล้วกดจุด อ่า enter ลงมาด้านล่าง ค้นเลขภายในค่ะ กดจุดค้นหา อ่าโทษนะคะ เครื่องจะหน่วงๆนิดนึง ก็ติ๊กเลือกเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ ติ๊กเลือก อ่า เลือกเลย จากนั้นก็กดโอเคค่ะ อ่า เราดึงใบวางบิลมาแล้วนะคะ จากนั้นเราก็มาที่ช่องรายการรับตรงนี้นะคะ ข้างๆรายการ invoice รายการรับ อ่า แล้วก็จุดตรงนี้ กดจุดหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็ประเภทเอกสารตรงนี้เราเลือกเลยค่ะ กดจุด enter เราฝากเข้าโดยการโอน เราก็ต้องเลือก ที อาร์ ดี ตรงนี้นะคะ แล้วก็ enter ค่ะ จากนั้นนะคะ มันไม่ใช่เช็ค เราไม่ต้องใส่เลขที่นะคะ enter ลงมาด้านล่างได้เลยนะคะ ลงมาด้านล่างอ่ามาด้านล่างตรงนี้ค่ะ สมุดบัญชีเงินฝากที่ลูกหนี้โอนเข้ามานะคะ เราก็มาติ๊กกดจุดเลือกนะคะ เราก็เลือกเล่มที่สองค่ะศูนย์ศูนย์สองเป็นบัญชีเงินฝากออมทรัพย์เลือกเล่มสองนะคะเห็นไหมคะยอดก็จะมาโดยอัตโนมัติ เสร็จแล้วนะคะสำหรับ รายการนี้ก็ เอฟ สิบ ได้เลยนะคะอ่าเห็นไหมคะแล้วก็ เอฟ สิบ อีกครั้งค่ะ เดี๋ยวพวกเราต้องทบทวนแล้วก็ฝึกปฏิบัติบ่อยๆนะคะค่ะ การลงบัญชีก็จะออกมาเป็นเดบิตเงินฝากออมทรัพย์เครดิตลูกหนี้การค้าค่ะแล้วก็ เอฟ สิบ ค่ะ นะคะแล้วก็ออกจาก ไม่พิมพ์นะคะ no ก็ออกจากหน้านี้ได้เลยนะคะแล้วก็ yes เห็นไหมคะเสร็จแล้วค่ะก็ออกจาก หน้าต่างนี้ cancel นะคะเห็นไหมคะเสร็จแล้วค่ะสำหรับการบันทึกรายการในระบบลูกหนี้ทั้งสองรายการนะคะ